สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องวันนี้พบกันอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ่เสียเวลาครับทักทายเจ้าของงัวได้เลยครับ ออยวีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีปีเก่าครับผม
<laughs> สวัสดี
ส่งท้ายปีเก่าครับผม
ส่ง เอานี่คลิปพิเศษเนาะ
ครับผม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดของใหญ่แต่ราคาถูกๆอ่ะวัวใหญ่ราคาเล็กครับพิกัดบ้านไหนครับผม
ครับผม จะเตรียมเตรียมไปเลยครับ บ้านหนองอีกุ้ม
บ้านหนองอีกุ้ม
ตำบลโคกสมบูรณ์
ครับผม
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับช่องทางการติดต่อ
ถ้าการติดต่อได้เบอร์โทรที่ติดต่อได้กับศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผม
เบอร์หนึ่งที่ add ไลน์กับศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับการขนส่งเป็นยังไงครับ
ขนส่งกับพี่สวัสดิ์อีสานครับผม
ส่งฟรีทุกภาคอีสานแต่ภาคอื่นถ้าราคาตรงกันก็ส่งฟรีเลยเนาะ
ได้ครับผม
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตะวันตกอยากได้งัวงามพันธุกรรมดีๆราคาจับต้องได้ วันนี้มีชุด งัวสาวมีแม่ลูกเนาะ
ครับผม
ครับมีมีหนุ่มรอมีบ่
มีแม่ทองครับผม
หนุ่มรอมีบ่
หนุ่มเราก็มีครับผม
หนุ่มรอบ่มีเนาะก็ก็ไปมีงัวสาวแล้วก็แม่ลูกงัวเอฟ
ครับผม
มีเอกสารใบหลอดมีครบ
ครบครับผม
อ่าแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาได้พี่น้องจะบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง เอาตัวไหนก่อนเอาเอาตัวนี้เลยเนาะ
เอาตัวนี้เลยครับครับผม
โอ้มันถึงตาถึงใจพี่น้องใส่ใหญ่ยักษ์ครับ
เฟซบุ๊ก
ไผมักงัวใหญ่งัวยักษ์ครับพี่น้องเออมาถ่วมหัวเลยตัวนี้
สวยงามเชียงมากครับ
สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
ตอนนี้ยังเป็นสาวแล้วครับผมเจ้าเจ้าคู่เดียวแล้วครับผม
อันนี้งัวสาว เป็นสร้างแต่ว่าเชื่องปันแมวครับพี่น้องเบิ่ง
ครับผม ได้ประมาณ
ไป
เพิ่งได้มาสองปีกว่าหน่อยๆแล้วครับ
อายุประมาณสองปีกว่าๆคือเชื่องครับแต่
ครับผม <laughs> ลูกสาวชื่อสามหนึ่งครับ
ตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งอายุสองปี
ครับผม สองปีกว่าหน่อยครับ
ส่วน ส่วนสูงมันเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณเบียดร้อยหกสิบเลยครับ
เบียดเบียดไปร้อยหกสิบครับพี่น้องใครอยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครับผม ครบครับผม
เบิ้งแข้งขาเนื้อหนังต้นโตเพิ่นสี สี แดงเม็ดมะขามแน่นอนตัวนี้เนาะอ่ะงามพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเนื้อหนังเลี่ยมโตเพิ่น
สุดยอดแล้วครับ
อย่างใหญ่เลย
ยางมาเบิ่งนะลูก
อ่ะใหญ่เพิ่นเบิ้งแน่ที่ละ <laughs> นี่พี่น้องโค่นหางหมกใหญ่หางลามลากดิน
ยางมาลูกวะ
โอ้สวยสวยพี่น้องสีสองฝั่งนี่เหมือนกันนะครับแต่ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง แต่ดูให้แล้วสีสองฝั่งเลยเหมือนกัน
ยางนะลูกไป
อ่ะอย่างวนๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม
ยางวนไปลูกไป
เออ
ยางงามๆลูกไป
อ่ะ
ยางไปยางไปลูกไป
เดี๋ยวจะเบิ้งฝั่งนี่เดี๋ยวเบิ้งฝั่งนี่ นี่
ยางไหมลูก
ให้พี่น้องเบิ้งครับของใหญ่ของงาม
ผมยางมึงครับผม
ใส่ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง เป็นแม่สาว
มาลูกมา
อ่าใครอยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ใหญ่จริงนะครับพี่น้องแต่ว่าเชื่องครับพี่น้องใหญ่แต่ว่าเชื่อง
เข้าลูก
อ่ะทกขา
เดี๋ยวทุกเข้ากัน
อ่า เอาท่านี้ละเอ
เอา
อเอาท่านี้ละงามแบบบัดนี้
เอา
ไผมักของใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวหัวครับผม
มักของใหญ่
เดี๋ยว
อยากฟังราคา
ราคาครับสี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นเก้า สูงท่วมหัวเกือบร้อยหกสิบครับพี่น้อง
แต่เริ่มติดสันแล้วล่ะครับ
เริ่มจะเป็นสันแล้วเนาะ
เจ้าของเก่าไปว่าติดสันมารอบนึงแล้ว
ป้าพี่น้อง มันใหญ่เลยนะพี่น้อง
ครับผม
ตะกี้กับรักแสนกว่าเนาะ
แม่ครับงวดแสนกว่าเก่าครับ
กันใหญ่ๆสิพี่น้อง อันนี้คือสี่หมื่นเก้าเปิดคลิปหัวด้วยตัวแรกไซส์ใหญ่ยักษ์ครับเป็นวัวสาวใครอยากได้พันธุกรรมของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเอกสารใบหลอดมีครบ เบิ้งเนื้อหนังเบิ้งเล็บดี ตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับผม
ตัวนี้ว่ามีครับรับประกันตำนี้ครับผม
รับประกันไม่มีตำหนิครับพี่น้องอ่ะ แถมต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานเนาะ
ครับผม
ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยครับสี่หมื่นเก้าครับ ใส่ใหญ่ๆยากๆพี่น้องหายากครับพี่น้องตัวนี้งัวงัวเฟียงใหญ่ๆแบบนี้
เงาไงครับ
เงาทั้งเงาทั้งใหญ่ทั้งเชื่องเนาะ
ครับผม
ที่สำคัญผมมาความเชื่องมันนี่แหละครับพี่น้องนี่บางตัวมันหึดๆมันหึดใจคนนี่มันตัวใหญ่ครับผมเอาชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้เป็นแม่เท่าโบสนะครับเนาะ
ครับผมแม่ทองครับ
เป็น แม่ท้องไม่ต้องเบิ้งท้องใหญ่แล้วท้องกี่เดือนพี่
เขาหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนพอได้ครับตัวนี้
ทองครับวิเอาไว้เจ้าครับผมหกเดือนครับ
ท้องกับพ่อ วี แอล Rojo หกเดือน เป็นลูกตัวที่ไหนครับในท้อง
น่าจะเป็นลูกที่สองครับผม
น่าจะเป็นลูกตัวที่สองความสูงความสูงประมาณร้อยตัวใดพี่
ยังยัง ยังไหม ร้อยสี่หาบวกอยู่แล้วครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอ่ะเป็นงัวที่เป็นอ่างดีพี่น้องเป็นสายท่อโบดอ่าท้องกับพ่ออ่า
ครับผม วิเอา
วี แอล โรโจเนาะ
ครับผม
หกเดือนอ่าเป็นท้องสอง สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับพี่น้องไม่มีจุดมีด่างมีแป้วครับเอาไปล่อกินน่องล่อรุ่นเพศครับ อีกสามเดือนได้สองตัวยางตามกันเตต้อย พี่น้องไปรุ่นตะเพศเอา ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
กับงวดทองหกเดือนเท่าโบสครับพี่น้อง
ครับผม ส่งฟรีจังหวัดอีสานครับ
อ่ะ ไปมักรุ่นอ่ามักอยากไปกินน่องครับพี่น้องไปมักน่องงัวเอาไปล่อรุ่นเพศเอา ราคานี้ก็ต่อรองได้นะครับพี่น้องราคานี้ต่อรองได้แล้วก็ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับสองหมื่นห้าพันบาทครับเบอร์สองนะครับ
ครับผม
ชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกครับพันธุกรรมดีๆทุกตัวครับ อ่าเบอร์หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นเบอร์ที่สามแล้วกันเบอร์หนึ่งของแม่ลูก
แม่เอฟหนึ่งครับ
แต่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของแม่ลูกครับพี่น้องดู แม่ลูกลูกสาวลูกพ่อไดครับตัวนี้
ลูกเคสามหนึ่งครับผม
ลูกสาว เคเอฟสามหนึ่ง
มีใบมีหลอดครบครับ
อ่ะเดี๋ยวขอปลดเสือกแป๊บหนึ่ง อ่ะพี่น้องปลดเองเลยเป็นแม่ลูกลูกสาวลูกพ่อไดครับตัวนี้
ลูกเคสามหนึ่งครับผม
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณหกเดือนครับผม
ประมาณหกเดือนเป็นลูกตัวที่ไหนพี่
ลูกแรกครับผม
เป็นลูกแรกเนาะเป็นแม่สดลูกเสียเอ่อลูกลูกสองเนาะ
ครับ ครับผมลูกแรกครับผม
อ่าเป็น ลูกแรกครับอ่าเพิ่นอาจจะบ่ต้องเป็น
ครับผม แม่เป็นเอฟหนึ่งครับผม
เพิ่นบ่ต้องเป็นเสือกปานใดเนาะ
ผมบ่เก่งเสียครับแม่ผม
เพิ่นบ่เก่งเสือกครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูงร้อยมาร้อยห้าสิบครับ
แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง อ่าเป็นลูกแรกครับนี่เบิ่งลูกสาวครับพี่น้องอ่ะแดงทั้งแม่ทั้งลูกอ่าแดงไม่มีจุดมีด่างนะครับนี่ลูกสาวสวยๆเป็นแม่ลูกลูกแม่ครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทอ่าเฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องตัวละหมื่น
ครับผม แม่เพิ่นเป็นลูกเคเอฟห้าสองศูนย์นะครับแม่เพิ่น
อ๋อมีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับผม
เป็น เอฟ หนึ่งพร้อมเนาะ
ครับผม
โอ้นี่พันธุกรรมดีพี่น้องเป็นอ่าวัวอ่า
แม่เอฟหนึ่งครับผม
เอฟ หนึ่ง นะครับพร้อมใบเพชรดีกรีนะครับเป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าสองศูนย์ อ่าลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยครับผมอาชุดต่อไปครับตัวต่อไปเป็นเบอร์สี่เป็นแม่ลูกคมที่สองครับแม่ลูกลูกแม่แดงๆครับพี่น้องอ่าลูกสาวพ่อไหนครับ
สาวช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวพ่อช็อกโกแลตได้ชักเดือนแล้ว
ประมาณสามเดือนกว่าครับ
ประมาณสามเดือนกว่าอ่ะแม่เพิ่นก็ยาวพี่น้องแดงแดงแสบตาเลยเนาะแดงสีเม็ดมะขามลูกสาวก็
ครับผมแม่เอฟหนึ่งครับผม มีใบเพชรครับ
เลี่ยมตัวดีใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
ครบครับผมใบเพชรแม่มีครับ
อ่ะ อ่ะมีแน่สวยๆเป็นลูกตัวที่ไหนพี่
ไหนเป็นลูกที่สองครับผม
เป็นลูกตัวที่สองเนาะแม่สูงร้อย
ร้อยสี่ห้าบวกครับ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกพี่น้องเอาไปหมักงัวแดงสายพัฒนาครับแล้วก็ให้ลูกงามๆเนาะเบิ้งสีสองฟังก่อนครับพี่น้อง
ลูกแดงแป้นเลยครับ
ว้าทางนี้แดงแดงคือแดงทอกันเลยพี่น้องสีแดงทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะอ่ะแม่แม่ครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบห้าอ่ะตำหนิไม่มีนะครับเนาะ
ครับผมมีแม่มีเป็นห้อยลำปีแน่ครับผม
อ๋อแม่เคยเป็นลำปีหายหายเรียบร้อย
ครับผมหายเรียบร้อยครับผม
มีลำห้อยเป็นห้อยนิดหน่อย
หอยนิดหน่อยครับผม
อ่าเป็นงวดที่เคยเป็นลำปีเพิ่นก็จะบ่กลับมาเป็นอีกครับแล้วเพราะว่าเพิ่นมีภูมิต้านทานครบนี่ห้อยวีเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดที่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
สี่หมื่นสองพันบาท
ครับผม
อ่ะพี่น้องไปมักสีแดงห้ามพลาดครับสี่หมื่นสองนี่คือราคาร้องเนาะ
ครับผม
ราคาร้องต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับผม
ไปหมักง่วงงามง่วงสายพัฒนามีใบมีใบเพชรดีกรี
มีใบเพชรครบครับผม
เอกสารใบหลอดครบนะครับพี่น้องอ่ามีใบ เอฟ หนึ่ง นะครับนี่ลูกสาวกับมีสวยๆครับเบอร์สี่ครับชุดต่อไปตัวต่อไปเป็นแม่ลูกคมที่ห้าเป็นแม่หัวโลนสายพัฒนาลูกสาวสวยๆอ่าตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกแม่อ่าลูกเพิ่นเป็นพ่อใดครับตัวนี้
ตัวตัวนี้ลูกเป็นฮุตตันครับผม
ลูกสาวฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุมันเจ็ดเดือนได้ครับ
อายุประมาณเจ็ดเดือน <laughs> โอ้มือนี้มีแต่แดงๆเลยเนาะ
ครับผมแต่ว่า
พี่น้องแม่สูงร้อยประมาณร้อยสี่ห้าเนาะ
ประมาณร้อยสี่สี่ร้อยสี่เจ็ดบวกครับผม
ร้อยสี่เจ็ดบวกเลยอ่ะพี่น้องอันนี้ลูกสาวฮุตตันเจ็ดเดือน
ครับ อยากจอยยังหน่อยครับผม
แม่ทับไปแม่ทับไป
แม่ท้องว่างครับ
เอาตีไปท้องบ้านละกันเนาะ
ครับผมผมยังจอยอยู่ครับ
แต่ว่ากับลูกตัวดีนะพี่น้องอันนี้เพิ่นอยู่ในโฮมสวยครับพี่น้องอ่ะแดงไม่มีจุดมีด่างเลย
ไปลูก ไปเดี๋ยว
โอ้จุดนี้มีแต่แดงๆเลยครับพี่น้องมีแต่งัวแดงอ่ะขายวัวแดงยกคอกครับพี่น้องเอาครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับแดงๆแบบนี้
คนนี้อันดับที่ห้าแล้วครับเปิดที่ สี่หมื่นสองพันบาทครับผม
เอาราคาเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะ
ครับผมราคาเดียวกันเลยครับก็เมื่อกี้ครับ
สี่หมื่นสองพันบาทครับพี่น้องตะกี้กับมีแต่ครบละแสนเนาะ อ่ามีแต่แสนกว่า
ครับผม
อ่าคมนี้สี่หมื่นสองพันบาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทย
คนที่หาแล้วครับนี่
คมที่ คมนั้นคมที่สี่กับสี่หมื่นสอง
ครับผมคนที่หาสี่หมื่นสอง
คมที่ห้ากับสี่หมื่นสองนะครับพี่น้องแดงทั้งตัวไม่มีจุดมีด่าง ชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกเบอร์ที่หกนะครับเนาะ
ครับผมเบอร์ที่หกครับผม
แม่ลูกลูกสาวลูกตัวแม่นะครับพี่น้องได้จักเดือนแล้วครับพี่ตัวนี้
แม่ลูกประมาณสี่เดือนกว่าครับ
ลูกประมาณสี่เดือนกว่าโอ้ อ่ะพี่น้องแม่ก็เป็นลูกแรกบ่
ลูกแรกครับผม
อ่าเบิ่งแล้วเป็นลูกแรกครับพี่น้อง
แต่ว่าอยากใจเยอะหน่อยครับผม
อยากจอยขาดขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
เขาขาดเราเลี้ยง
ขาดยาพี่น้องเป็นงัวขาดยาซื่อๆ
แต่ว่ากินยาดีแล้วครับ
อ่าแต่ว่าตัวนี้มันแรงเยอะครับพี่น้องหญ้าบ่หลาย เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่ก็สูงประมาณร้อยเบียดร้อยสี่สิบอยู่ครับแม่
ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผมแต่ว่ามันอยากใจเนี่ยแล้วกินยาดีแล้วครับ
แต่ว่ากินยาดีให้ลูกลูกแรกลูกแม่พร้อม
ครับผม
ตำหนิบ่มีหม่องใดเนาะพี่เนาะ
รับประกันตรงนี้ครับผม
อ่ารับประกันตำหนินะครับ แม่ลูกลูกแรกเอาราคาถึกๆเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
จัด
จัดให้เลยครับผม
จัดโปรใส่ปีใหม่
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันบาท
เอาเลยครับ เอาไปใส่กันเลี้ยงครับกำลังถือวันครับ
ป้าสมัยตะกี้ สามหมื่นเก้าบ่ได้พี่
ครับ
อันนี้สองหมื่นหนึ่งพันบาท เป็นราคาขายหรือว่าต่อได้อีก
ต่อเลยครับผมส่งพี่สวัสดิการที่เราครับผม
ต่อได้อีกส่งที่อีสานนี่น้องมึง เอาต่อดีๆก็รอดเลยพี่น้องมึง เป็นแม่ลูกลูกแม่ สี่เดือนลูกแรกครับ
หมดทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
นี่ งัวจอยมันอ้วนไปหนาดอกครับพี่น้องนี่
กินยาดีแล้วครับว่าเป็นแบบว่ากินยาหรอกครับยาแห้งมันก็กิน
นี่แต่ว่ากินหญ้าครับหญ้ามันอึดครับพี่น้อง โคมนี่นะครับพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ เฉพาะค่าส่งก็หลายพันเลย
ครับผมราคาส่งยากี่หน่อย
เอาละตัวนี้ย่อมขาดทุน
ยาวขาดครับผม
ขาดทุนเพื่อให้พี่น้องได้งัวราคาถูกไปเลี้ยงกันครับพี่น้องแม่ก็ร้อยสี่สิบบวกๆครับตามสายตา
ไปเรียนซอยกันครับผม
ครับอาชุดต่อไปครับผม
นี่นะครับแม่
ตัวต่อไปเบอร์เจ็ดครับตัวนี้สถานะเป็นยังไงครับ
แม่สาวครับผม
ตัวนี้เป็นแม่สาว
ครับผม
พร้อมผสมเลยปะ
พ่อผสมครับผม
อ่าเป็นแม่สาวพร้อมผสม
เขาสองปีแล้วครับเขาพ่อผสมแล้วครับ
ประมาณสองปีแล้วพี่เนาะ
ครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับผม
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบวกๆแต่ว่าหนาดี
ครับผมลูกสาวสติงเล่ครับ
อ่าเบียดไปร้อยสี่สิบเนาะผมว่า
ครับผม
อ่าแดงโบ๊ทครับหนาดีหนังหนาสีสองฝั่งเหมือนกันป่ะพี่
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันเนาะ เบอร์เจ็ดนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับ
เอาราคาเนื้ออะไรดี
ครับผมเอาราคาเดียวเลยครับ
สองหมื่นสามพันบาทพี่น้องเอาเป็นแม่บอกต้องว่าหน่อยกับตัวน้อยกับหมื่นห้าหมื่นหกก็ได้พี่
ครับผม
อันนี้คือแม่สาวตัวใหญ่ๆครับ สองหมื่นสามพันบาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องบ่ชัดเจนวิดีโอคอลคุยได้ทุกตัวนะครับเป็นหนาเลือกดีนี่แข้งขากระดูกใหญ่ สองหมื่นสามต่อได้ส่งฟรีได้นะครับพี่น้อง ชุดต่อไปครับพี่ อ่าตัวต่อไปเป็นแม่ลูกไซส์ใหญ่ยักษ์เลยนะพี่เนาะ
ไป
พวกนี้ก็ใหญ่เลยพี่
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องแม่ลูกสาวเพื่อนเดี๋ยวไล่ลูกมาให้เบิ้งเดี๋ยวเบิ้งแม่ไปก่อน
หักไม่มันเนี่ยนะปั๊ม
อ้านี่ก็ท่วมหัวแล้วนะพี่ ร้อยเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกบวกอันนี้คือตีตั้มไปเนาะ
ครับผม
อันนี้คือตีตั้มพี่น้องลูกลูกสาวได้จักเดือนแล้ว
ลูกสาววันสองเดือนครับ
ลูกสาวประมาณสองเดือนแต่ว่าเป็นแม่งัวตัวใหญ่ครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบห้าบวกบวกเป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองที่สามเนี่ยประมาณที่สองหรือที่สามนี่แหละครับ
อ่าพอสองกับสามเนาะ
ครับ
พี่น้องลูกก็ขี่ดูขี่ดูตามภาษาเด็กน้อยครับพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นสองเดือน ครบยังไงสิให้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สามหมื่นเอ็ด
ครับผม
ถึงตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อยตัวนี้
ครับผม
ป้าไปมักแม่งัวแบบมักเล่นสายใหญ่ๆจังซี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ พี่น้องมักพอใดเอาไปทับเอาครับพี่น้องมึงสูงร้อยห้าสิบห้าบวกบวกครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ยาวนะครับตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับผม
ต่อได้อีกป่ะพี่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีนะเหมือนลูกมัน
ครับผมแม่ใหญ่ครับผม
ว่าแม่ใหญ่เนาะมันก็วนน้ำลูกครับพี่น้องลูกแลนเล่นตามภาษาเด็กหน่อย
เอาแม่เชียงดีนะครับมันวนซื้อ
แม่เชือกอ่าเพิ่นวนน้ำลูกเนาะ สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับอ่าเดี๋ยวชุดต่อไปครับ
ครับผม
ดีเลย ชุดต่อไปพี่น้องที่เด็ดแม่ลูกเทพๆครับเป็นแม่ลูกลูกแดงๆอ่าเกิดจากแม่ตัวนี้ครับตัวนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
สาวหุตันครับผม
ลูกสาวฮุตตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งเพิ่นได้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนครับผม
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนเกิดจากแม่แดงคือกัน
สาวหุตันครับผม
แม่เพิ่นสูงร้อย ร้อยเท่าไหร่พี่แม่เพิ่น
แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
แม่สูงมาร้อยสี่สิบห้าบวกลูกสาวฮุตตัน แสบตาเลยครับพี่น้องต้องใส่แว่นตาเบิ่งเป็นลูกตัวที่ไหนพี่ตัวนี้
ครับผม มาลูกตัวที่สองครับผม
ประมาณลูกตัวที่สองอะเบิ่งเนื้อหนังตนโตเพิ่นเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นท้ายหนาเลยครับพี่น้อง แม่เพิ่นทับไหมครับพี่
แม่ท้องว่างครับผม
อ่าตีเป็นท้องว่างเนาะ
ครับผม
เอาไปล่อทับเอาล่อผสมเอาพี่น้องแม่ที่ให้ลูกงามๆแบบนี้ คมนี่พี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้อง
เอาเลยครับอยากขาย
แม่ลูกจ่ายลูกงามๆแบบนี้พี่น้อง แต่ลูกก็คุ้มแล้วครับพี่น้องเอาสามหมื่นเก้าอันนี้คือราคาร้อง
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ ส่งฟรีพร้อม
ครับผม
งามเลยพี่น้องเมืองงามสีสดเลย
สีเก็บกันทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
สี แดงๆครับพี่น้องเบิ้งไข่เบิ้งแข้งขา ตำนี้มีหม่องไหนบ่พี่
ผมมีครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
รับประกันตำหนินะครับโคมนี้สามหมื่นเก้า ตะกี้เขาเปิดมิตา
โอ้แต่ก่อนแบตเก้าหมื่นครับรุ่นนี้
แปดแปดเก้าหมื่น <laughs> ยังน้อยต้องแปดเก้าหมื่นเลยพี่น้อง
ครับผม
สามหมื่นเก้า แม่เบิ้งลูกแบบพี่น้อง แม่ว่าแดงแล้วลูกแหงแดงเนาะ นี่ครับ
ให้ลูกดีครับ
ยังต่อได้อยู่เหรอ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเนาะอ่า
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องอ่ะแม่ใหญ่ๆแบบนี้กับลูกแดงๆให้ลูกงามๆพี่น้องจังบ่ข้านเกี่ยวหญ้าครับลูกงามๆแบบนี้กับราคาหลักสาม อ่าชุดต่อไปพี่น้อง ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกอันนี้โคมที่อะไรพี่
โคมที่สิบครับผม
โคมที่สิบครับแม่ลูกเป็นแม่สีนวลๆเนาะ
ครับผมแม่บนนวลครับ
แต่ลูกแดงครับพี่น้องหนังหนาย่นๆเลย เป็นลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้พี่
ลูกสาววิเอาเล็กเจ้าครับ
ลูกสาวพ่อ วี แอล โรโจ แม่เพิ่นจะติดกระทบมัน จะได้เรื่องกระดูกโครงสร้างเนาะ
ครับผมแม่
แต่ว่าลูกคือหนังหนาเลยพ่อ
ครับผมแม่สูงร้อยหกสิบครับผม
แม่สูงร้อยหกสิบเป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเลยเนาะ
ครับ
แม่สดลูกสวยครับอ่ะพี่น้องเบิ้งแม่ แม่ก็ใส่ใหญ่ อ่ะอันนี้มันอาจจะผสมกับ พ่อพ่อได้ก่อนตัวนี้ลูก
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ วีเอลครับผม
วี แอล โรโจเนาะอ่าเพิ่นได้กระทบพี่น้องไอ้มักงัวเฟรมใหญ่ๆแบบนี้
ครับผม
แม่สูงเกือบร้อยหกสิบลูกแรก ครบนี่ห้อยวีเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
เอาหลักสามเหมือนกัน
ครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเบิ้งแดงหนังหนานะครับพี่น้อง อาจจะขาดหยาจังน้อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ขายใหญ่ครับพี่น้องเพราะว่าแม่มันได้ใหญ่
ขาดน้ำเลี้ยงเงี้ยนะครับ
อ่ะขาดน้ำเลี้ยงแค่นั้นแหละพี่น้องงัวจอยเนี่ย เอาไปขุนไปอ้วนให้มันอ้วนตัวไม้เหลี่ยมเลยได้นี่
อยู่เรียกลูกแม่ละลูก
อ่ะพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นราคาห้อง ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง
ครับผม
ใครชอบของสวยๆงามๆพี่น้องนี่ ตัวนี้จะติดหูมากงามพี่น้อง อ่ะชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกไซส์ใหญ่ยักษ์ครับพี่น้องแต่ตัวนี้คือลูกผูเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องใครมัก อ่าอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปเป็นต่อยอดได้แม่เพิ่นหนาใหญ่เลย เป็นลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกเคสามหนึ่งครับผมลูกไส้ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง อายุเพิ่นได้เท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณสองเดือนครับ
ประมาณสองเดือนพี่น้องหนอกจับสีแดง อ่า เหลี่ยมตรงห้ามครับเบื้องเนื้อหนังต้นโตเพิ่นเม็ดสี เป็นลูกโตที่ไหนครับพี่
ไอ้เป็นลูกตัวที่สองครับลูกแรกขายไปแล้วครับ
อ๋อลูกตัวที่สองลูกแรกขายไปแล้ว
ครับผม พี่สาวคนขายไปขายพี่สาวคนไป
แม่เพิ่นใหญ่ครับเนาะ
แม่ไงครับผม
อ๋อมัน มันหนามาตันเลยพี่เพิ่งพี่น้องเปรียบเทียบกับหอยวีครับ
ครับผมแม่เบียดเบียดร้อยห้าสิบครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
เบียดร้อยห้าสิบครับผม
เบียดเบียดไปร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผมร้อยสี่สิบกว่าครับ
อ่ะร้อยสี่สิบกว่าตีตั้มไม่ครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น เดี๋ยวสิสอบถามเบิ้งลูกครับพี่น้องผลงานการใจลูกครับเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งสองเดือน
โอเคสามหนึ่งครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
สี่หมื่นสามพันบาทครับผม
เอาเบาๆ
ครับผม
สี่หมื่นสามพันบาท
เอาไปเป็นพอพันเลยครับ
เป็นแม่ลูกลูกหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์สี่หมื่นสาม แต่ว่าก็ต่อได้
แล้วลองเลยครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีได้ครับพี่น้องต่อแม่มันใหญ่ดีครับพี่น้องแม่มันใหญ่ดีอ่าน้ำนมดี ลูกหล่อๆแดงๆแบบนี้ครับอ่าใจลูกเก่ง อ่าชุดต่อไปครับ
ชุดนี้นะครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกเบอร์ที่สิบสองเป็นแม่ลูกลูกสาวนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกสาวพอไหน
ตัวนี้ลูกสาวสติงเล่ครับผม
ลูกสาวสติงเล เอส เอส สองศูนย์หนึ่งเพิ่นได้อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ประมาณเจ็ดเดือนได้ครับผม
อายุเจ็ดเดือนสูงกับสี่ร้อยบ่เป็นร้อยสามสิบปุติ
ครับผมเบียดร้อยสามสิบได้ครับลูกสาวเพิ่น
เออเบียดเบียดไปร้อยสามสิบขาใหญ่ดีพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเจ็ดเดือนลูกสาวพอสติงเล่เกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่ะเพิ่นได้
แม่มันก็ร้อยห้าสิบบวกแล้วครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบบวกบวกคือเป็นงัวใส่ใหญ่ครับพี่น้องมีแต่หนาหนาลึกๆเลย เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผมไหนเป็นลูกตัวที่สองครับ
แม่เพิ่นทับไปครับ
เข้าว่างครับผม
ตีไปท้องว่างแล้วกันเนาะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับผมนี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
หลักสามพี่น้อง
ครับผมสามหมื่นเจ็ดครับผม
พี่น้องเบิ่งว่าสามหมื่นเจ็ดตะกี้ตะแม่ก็สิบ่ หาหกหมื่นเดีครับ
งานครับ
อ่ะนี่คือแม่ลูกลูกสาวสติงเล่ใบหลอดนี่ครบนะครับ
ครับผม
เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับผมแต่ลูกสาวก็เป็นเอาแล้ว
ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้องใส่ง่ายๆแบบนี้เบิ่งตาราคาเนื้อก็เกินแล้วตัวละหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้องเบิ่ง
ครับผม
สูงผมว่าร้อยห้าสิบห้าบนนี้
ร้อยห้าสิบห้าบวกแล้ว
เออร้อยห้าสิบห้าบวกมีแน่นอนครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
รับประกันตรงนี้ครับผม
เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องงัวใหญ่ๆแบบนี้หายากอยู่เด้อครับพี่น้องกว่าจะพัฒนาได้แบบนี้ ต่อรองได้แถมส่งฟรีได้ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกลูกผู้ลูกแม่พี่
ลูกแม่ครับผม
อ่าลูกแม่นี่ลูกสาวเพิ่น
แม่แม่ลูกไป ลูกไป
ลูกสาวได้จักมือจักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวประมาณเข่าสามเดือนได้ครับผม
เอาสามเดือนว่าหนังหนาดีเนาะ
เอาไว้ลูก ครับผม
เป็นสาวน้อยแดงโบ๊ทครับอ่า หนังย่นย่นยุ่ยยุ่ย เป็นลูกเป็นลูกตัวที่ไหนพี่
ไง ให้เป็นลูกตัวที่สองครับ
อาจจะเป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบได้ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบอันนี้คือตีต่ำๆไว้
ครับผม
โค้งนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ถูกตัวละหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องราคานี้เป็นราคาร้องต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
สวยๆเลย เบอร์ที่สิบสามนะพี่เนาะ
ครับผมเบอร์ที่สิบสามครับผม
อ่าเดี๋ยวชุดต่อไปครับ
เบอร์ที่
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่สิบสี่นะครับพี่เนาะ
สิบสี่ครับผม
เป็นเบอร์สิบสี่เป็นแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่พี่
ลูกแม่ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียแดงๆครับวันนี้มิตรสีแดงเต็มสนามเลยครับพี่น้องเต็มหน้าเลย ลูกได้จักเดือนละพี่
ลูกมันเจ็ดเดือนได้ครับผม
ลูกสาวประมาณเจ็ดเดือนเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกหลอดครับแต่ว่าจำไม่ได้
ลูกหลอดแต่ไม่มีใบเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเนาะ
เดี๋ยวค่อยขอบางใบพี่นึงมีใบอยู่ครับมีใบมีหลอด
ครับพี่น้องเอา อ๋อมีมีเนาะ
ครับผมเดี๋ยวขอบางใบพี่นึงครับผม
อ๋อจำซื้ออะไรซื้อ
มันจำไม่ได้
ครับ ลูกสาวเจ็ดเดือนแต่รับรับประกันว่าสีนี่สุดยอดครับพี่น้องสีแดงเข้ม
ครับผม
แม่มันสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่มันก็สูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดบวกบวกลูกแรกบ่
สามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดลูกแรกว่าพี่
สามเจ็ดลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะเพราะว่ามันสดดีพี่น้องเป็นแม่สดลูกสวยแม่ทับไหมครับ
ครับ แม่ท้องว่างครับผม
อ่าตีไว้แม่ท้องว่างนะครับ
ลูกยังกินนมอยู่เลยครับ
อ่ายังกินนม กินนมโชว์อะไรอย่างบ่เสือ ครบนี่ราคาเท่าไหร่พี่
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
อันนี้ยังถึก
เอาเลยครับ
แม่พี่น้องสามหมื่นหนึ่งพันบาท
ส่งพี่ตัวภาคอีสานอีก
ส่งฟรีอีก เฉลี่ยแล้วมันก็ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
อ่ะเพราะว่าสามหมื่นหนึ่งพัน
แถมค่าส่งอีก
ต่อรองได้อีกพี่น้องเบิ่งว่าตัวละหมื่นห้าพี่น้องหมื่นห้าแดงๆแบบนี้ อู้พี่น้องมึงตัวบ่ไงสูงร้อยเบียดเบียดไปร้อยสี่สิบครับ
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เป็นราคาห้อง
ครับผม
ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องไปมักตัวใดก็สนใจตัวใดก็สอบถามได้พี่น้องกำลังกำลังสิเข่าคอครับพี่น้องนี่เอา
ครับผม
เอาสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบนะครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่อได้กับศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผม
เบอร์ไลน์ add ไลน์กับศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับหรือเอ่อ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาลคบครับผมเฟซบุ๊กครับ
ครับผม หรือเขามาชมในคอกในฟาร์มเลยเนาะกำลังเสียวงัวเข่าคอกพอดีพี่น้องเนี่ย
ครับผม ครับผม
เขามาชมในคอกมาเลือกเอามาต่อรองหน้าคอกแห่งใดราคาถือครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ